เทคนิคต่อไปเป็นเทคนิคสุดท้ายนะคะ ก็คือการใช้เพลงประกอบการสอน ความหมายนะคะ เพลงหมายถึงสำเนียงขับร้องทำนองดนตรี ที่เรากระทำขึ้นเพื่อสนองความต้องการทางด้านร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ ตลอดจนใช้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการเรียนการสอน วัตถุประสงค์ของการใช้เพลงประกอบการสอน เพื่อสร้างบรรยากาศให้สนุกสนาน เพื่อพัฒนาทางด้านร่างกาย สติปัญญา เพื่อสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ ประโยชน์ของเพลงประกอบการสอน การใช้เพลงประกอบการสอนมีประโยชน์มาก เพราะเด็กในวัยนี้ชอบเล่น ชอบแสดง ชอบร้องเพลง และนอกจากนี้การใช้เพลงประกอบการสอนยังเป็นการช่วยส่งเสริมพัฒนาการทุกด้านของเด็ก ช่วยเสริมสร้างให้เด็กมีระเบียบวินัย มีประสบการณ์กว้างขวาง และช่วยสร้างสัมพันธภาพอย่างเป็นกันเองระหว่างครูกับนักเรียน ลักษณะของเพลงประกอบ เป็นทำนองที่นักเรียนฟังจนติดหู ร้องจนติดปาก แต่เป็นบทร้อยกรอง กลอนสุภาพ กับยานี11 มีเนื้อหาของเรื่องที่สอนสอดแทรกไว้ในเพลงทุกเพลง เพลงที่ใช้จะมีเนื้อร้องสั้นๆ ไม่ยาวเกินไป เน้นความไพเราะและสนุกสนาน เมื่อจบเพลงควรมีการสรุปเกี่ยวกับเนื้อเพลง เทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอน การใช้นำเข้าสู่บทเรียน การใช้เพลงดำเนินการสอน การใช้เพลงในการสรุปบทเรียน ใช้เพลงในการวัดผลและประเมินผล การใช้เพลงสำหรับฝึก เช่น การออกเสียง